ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Triumph ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Scrambler 400 XC ปี 2025 จากกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาครับว่า Triumph เมืองไทยจะทำการเปิดตัวได้อย่างเร็วสุดก็คือ ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ หรืออย่างช้าภายในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึง โดยในคลิปที่ผ่านมา ผมได้มีการวิเคราะห์การตั้งราคาของเจ้า Scrambler 400 XC ในครั้งนี้ครับว่า มันมีราคาค่าตัวที่อินเดีย 114,600 บาท แพงกว่า Scrambler 400X ที่อินเดียประมาณ 10,000 บาท เพราะฉะนั้น การตั้งราคา Scrambler 400 XC รุ่นใหม่ในเมืองไทย ถ้านำราคาของ Scrambler 400X ในเมืองไทย 184,900 บาทในขณะนี้ มาบวกเข้าไปอีก 10,000 บาท เท่ากับว่า Scrambler 400 XC จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 194,900 บาท ไม่ถึง 200,000 บาทครับ แต่ในมุมมองของนักการตลาด นักวางแผนการขาย มีความเป็นไปได้ที่ Triumph ในเมืองไทย จะวางราคาไว้เกินกว่า 200,000 บาทขึ้นไป เพราะว่า Scrambler 400X รุ่นปัจจุบันนี้มีราคาที่ไม่แพง สามารถรองรับลูกค้าในกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดี ดังนั้นการวางราคาของ Scrambler 400 XC สามารถวางราคาไว้สูงขึ้นมาอีกเล็กน้อย เน้นเจาะกลุ่มลูกค้าที่ต้องการความพิเศษอย่างแท้จริง ยอมจ่ายในราคาที่สูงหน่อยเพื่อสร้างความแตกต่าง และไม่เน้นการขายในจำนวนมาก เน้นเจาะลูกค้าเฉพาะกลุ่ม เราอาจได้เห็นราคาของ Scrambler 400 XC ประมาณ 210,000 หรือไม่เกิน 220,000 บาท ก็ปรากฏว่ามีคุณผู้ชมท้วงติงเข้ามาครับว่าทำไมถึงไปนำเสนอ แนะนำให้ Triumph ตั้งราคาแพงๆ เพื่อมาฟันกำไรคนไทยหรืออย่างไร ผมบอกไปแล้วครับว่า นี่คือวิธีคิดของนักการตลาดนักการขาย ที่สามารถขยับราคาขึ้นลงได้ในความเหมาะสมของแต่ละค่าย และเป็นการคาดเดาถึงวิธีคิดของผู้บริหาร Triumph ในเวลานี้ อย่างไรก็ตาม ถ้าผมเป็นผู้บริหาร Triumph ผมจะวางราคาไว้ที่ประมาณ 199,900 บาท ย้ำนะครับว่า 199,900 บาท บวกเพิ่มขึ้นมาจาก Scrambler 400X ประมาณ 15,000 บาทครับ ซึ่งผมเชื่อว่าราคานี้เป็นราคาที่ไม่แพงเกินไป ทุกคนสามารถรับได้กับของตกแต่งที่เพิ่มเติมเข้ามา มารอดูครับว่า Triumph เมืองไทยจะเปิดราคา Scrambler 400 XC ที่เท่าไหร่ จะต่ำกว่า 200,000 บาท หรือเกินกว่า 200,000 บาท อีกไม่กี่วันข้างหน้าคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ และทุกครั้งที่มีการกล่าวถึง Speed 400 Scrambler 400X ก็จะมีแฟนคลับ Triumph ส่วนหนึ่ง ที่บอกว่าอยากได้ Bonneville T40 หรือ T400 ที่มีรูปแบบดีไซน์ คล้ายคลึงกับ Bonneville T100 หรือ T120 รุ่นยอดนิยมของคนไทย โดยเน้นว่าต้องมีโช้คอัพหลังแบบคู่ ซึ่งผมเองก็เห็นด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมา Triumph เพิ่งจะเปิดตัว Speed T4 ย้ำนะครับว่า Speed T4 ไม่ใช่ Bonneville T40 หรือว่า T400 ที่หลายคนอยากเห็นหรืออยากได้ เจ้า Speed T4 คันนี้เปิดตัวเมื่อวันที่ 17 กันยายน พศ 2567 ปลายปีที่ผ่านมา เปิดราคาอยู่ที่ 23,120 รูปี คิดเป็นเงินไทย 79,000 บาท เปรียบเทียบกับ Speed 400 ในอินเดียวางราคาไว้ประมาณ 95,900 บาท เท่ากับว่า Speed T4 ถูกกว่า 16,800 บาท คิดง่ายๆว่าถ้านำรุ่น Speed T4 มาขายในเมืองไทย มันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 146,000 บาท ถูกกว่า Speed 400 ในเมืองไทยที่วางราคาไว้ 162,900 บาท ย้ำนะครับว่าถ้ามีการเปิดตัว Speed T4 ในเมืองไทย มันจะมีราคาอยู่ที่ประมาณ 146,000 บาท แต่น่าเสียดายครับที่ Triumph เมืองไทย ไม่มีการเปิดตัว Speed T4 เพราะเนื่องจากว่ามันจะซ้ำซ้อนกับ Speed 400 รวมถึงสเปคของตัวรถมีการลดทอนลงไปอย่างมาก เริ่มจากจุดที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือช็อคอัพหน้าเป็นแบบ telescopic ไม่ใช่ upside down ในส่วนของพื้นฐานเครื่องยนต์ยังคงเหมือนเดิม แต่ว่ามีการปรับลดสเปคลงไปครับ จากเดิมที่มี 40 แรงม้า ลดลงมาอยู่ที่ 31 แรงม้า ม้าหายไป 9 ตัว แรงบิดสูงสุด 36 นิวตันเมตร น้อยกว่าเดิม 1.5 นิวตันเมตร หัวฉีดของ Bosch เหมือนกัน แต่ว่าคันเร่งเป็นแบบธรรมดา หรือคันเร่งสาย ไม่ใช่คันเร่งไฟฟ้า เน้นอัตราเร่งในช่วงต้นช่วงกลาง หรือเน้นขับขี่ในเขตเมือง ไม่เน้นวิ่งทางไกล ความเร็วที่ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้รอบต่ำเพียง 5,450 รอบต่อนาที แน่นอนครับว่าแรงม้าหายไป 9 ตัว ความเร็วสูงสุดก็หายไปมากพอสมควรทีเดียว Speed T4 ไม่มี traction control ก็จะเห็นได้ว่าสเปคของมันนั้นลดทอนลงไปจาก Speed 400 มากมายทีเดียว ความแตกต่างของราคา 16,800 บาทนั้น คนอินเดียบอกว่าให้ความคุ้มค่า น่าใช้ แต่แฟนคลับ Triumph ในเมืองไทยบอกว่า รถสเปคขนาดนี้ไม่คุ้มค่าเอาเสียเลย ก็ไม่น่าแปลกใจที่ Triumph เมืองไทย จะไม่นำเจ้า Speed T4 เข้ามาขายในเมืองไทยครับ มาถึงชั่วโมงนี้มาลุ้น Scrambler 400 XC กันดีกว่า เรื่องราวการเปิดตัวของมันในครั้งนี้จะเป็นอย่างไร Triumph เมืองไทยจะวางราคาไว้เท่าไหร่ อีกไม่นานคงได้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ